เห็นจะสิ้นอายุพระนคร ให้โศกอาวรณ์ผู้รักษาหาที่มิได้ เป็นป่าหญ้ารกดังพงไพร แต่จะสาบสูญไปทุกทิวา นี่คือส่วนหนึ่งของบทพระราชนิพนธ์นะครับ ที่สะท้อนภาพความพินาศสูญสิ้นของกรุงศรีอยุธยาในปีพุทธศักราช 2310 ได้อย่างชัดเจนมากๆ สภาพบ้านเมืองที่คือพังพินาศหมด แผ่นดินที่เหมือนจะไร้ศูนย์กลางไปเลย
แต่ใครจะไปคิดล่ะครับว่าจากเถ้าถ่านและความสิ้นหวังทั้งหมดนั้นเอง จะมีบุรุษผู้หนึ่งลุกขึ้นมาเพื่อก่อร่างสร้างชาติขึ้นมาใหม่ พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ปฐมกษัตริย์แห่งราชวงศ์จักรี
เอาละครับ เรามาเริ่มเจาะลึกเรื่องราวของพระองค์กันดีกว่า ว่าเส้นทางของท่านเนี่ยมันเริ่มต้นมายังไง จากการเป็นขุนนางธรรมดาธรรมดาก้าวขึ้นมาสู่การเป็นจอมทัพคู่บัลลังก์ได้ พระองค์ท่านนะครับมีพระนามเดิมว่าทองด้วง พระราชสมภพในปีพศ 2279 ซึ่งถ้าเราลองนึกภาพตามนะ ช่วงนั้นน่ะเป็นช่วงปลายๆของกรุงศรีอยุธยาที่ยังรุ่งเรืองมากๆอยู่เลย ก็คือเรียกได้ว่าทรงเติบโตมาในยุคเปลี่ยนผ่าน ที่สำคัญที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ของเราเลยทีเดียว คือถ้าเราดูไทม์ไลน์นี้นะครับ จะเห็นเลยว่าเส้นทางสู่อำนาจของพระองค์เนี่ยมันพุ่งขึ้นเร็วมากๆ เริ่มจากการเป็นขุนนางหัวเมืองในตำแหน่งหลวงยกกระบัตรที่ราชบุรี แล้วก็ก้าวเข้ามาร่วมกับสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ในการกอบกู้เอกราช จนกลายเป็นแม่ทัพคนสำคัญ และในทุกๆ สมรภูมิที่ทรงออกรบเนี่ย มันแสดงให้เห็นถึงพระปรีชาสามารถที่โดดเด่นจริง ๆ ค่ะทำให้บรรดาศักดิ์ของท่านก็สูงขึ้นเรื่อยๆ จนในที่สุดก็ได้เป็นถึงสมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึก ซึ่งเป็นตำแหน่งสูงสุดทางการทหารของอาณาจักรในตอนนั้นเลย
และจุดสูงสุดทางทหารนี้เองครับ ที่เป็นเหมือนบันไดขั้นต่อไป สู่ภารกิจที่ต้องบอกเลยว่า น่าจะยิ่งใหญ่ที่สุดในพระชนชีพของพระองค์ นั่นก็คือการสร้างกรุงรัตนโกสินทร์สร้างทั้งราชธานี แล้วก็ราชวงศ์ใหม่ขึ้นมาจากความว่างเปล่าเลย
พอถึงปี พศ 2325 นะครับ ตอนนั้นพระองค์มีพระชนมพรรษา 47 พรรษา สถานการณ์บ้านเมืองมันยังไม่มั่นคงเลยครับเหล่าขุนนางกับราษฎรก็เลยเห็นตรงกันว่าต้องมีผู้นำที่เข้มแข็ง ก็เลยพร้อมใจกันอัญเชิญพระองค์ขึ้นครองราชย์เพื่อนำพาชาติที่ยังคงแตกสลายเนี่ยให้กลับมามั่นคงอีกครั้งหนึ่ง กระบวนการสร้างเมืองหลวงใหม่เนี่ยมันมีสเต็ปที่ชัดเจนมากๆเลยนะครับ อย่างแรกเลยคือเลือกทำเล ต้องเป็นที่ที่ป้องกันตัวเองได้ง่าย ซึ่งก็คือฝั่งตะวันออกของแม่น้ำเจ้าพระยา 2. พอได้ที่แล้วก็ต้องตั้งศูนย์รวมจิตใจของเมืองก่อน นั่นก็คือพิธียกเสาหลักเมือง ในวันที่ 21 เมษายน 2325 และ 3 ก็คือการประกอบพระราชพิธีบรมราชาภิเษกเพื่อประกาศอย่างเป็นทางการเลยว่า ยุคใหม่ได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว และชื่อที่เราคุ้นเคยกันดี กรุงเทพมหานคร ก็ได้พระราชทานนามในตอนนั้นเอง พร้อมๆ กับการสร้างพระบรมมหาราชวัง และวัดพระศรีรัตนศาสดาราม หรือวัดพระแก้วที่เรารู้จักกันดี ให้เป็นศูนย์กลางของอาณาจักรแห่งใหม่ ซึ่งแน่นอนครับ ทั้งสองที่นี้ก็ยังคงเป็นสัญลักษณ์ที่สำคัญมากๆ ของประเทศไทยมาจนถึงทุกวันนี้ แต่ว่าการสร้างเมืองน่ะมันเรื่องหนึ่งนะครับ การรักษาเมืองไว้ให้ได้เนี่ยเป็นอีกเรื่องหนึ่งเลย และเนี่ยแหละครับคือบททดสอบที่แท้จริงของกษัตริย์นักรบพระองค์นี้
แล้วบททดสอบที่ว่าเนี่ยนะครับ มันไม่ได้มาแบบธรรมดาธรรมดาเลย แต่มันมาในรูปของกองทัพถึง 9 ทัพ โอ้โห สงครามครั้งประวัติศาสตร์ครั้งนี้แหละครับ ที่จะเป็นตัวชี้ชะตาอาณาจักรที่เพิ่งเกิดใหม่แห่งนี้เลย
คือในปี 2328 แค่ 3 ปีหลังสร้างกรุงเทพนะครับ พม่าเนี่ยเรียกว่าทุ่มสุดตัวเลย ระดมพลมาแบบมหาศาล ส่งกองทัพมาถึง 9 กองทัพ บุกเข้ามาจาก 5 ทิศทางรอบด้านเลยนะ เป้าหมายมีอย่างเดียวเลยครับ คือทำลายอาณาจักรสยามที่เพิ่งตั้งไข่เนี่ยให้สิ้นซากไปเลย
และตรงนี้แหละครับคือจุดที่แสดงให้เห็นถึงความอัจฉริยะทางการทหารของพระองค์แบบสุดๆเลย แทนที่จะตั้งรับแบบเดิมๆ คือรอให้ข้าศึกมารวมตัวกันแล้วค่อยรบ พระองค์ทรงเปลี่ยนเกมเลยครับ ใช้ยุทธศาสตร์เชิงรุกที่มันยืดหยุ่นกว่ามาก คือส่งกองทัพที่เล็กกว่าแต่คล่องตัวกว่า ออกไปดักตี ไปสกัดเส้นทางเดินทัพของพม่า ไม่ให้ทัพทั้งเก้ามารวมตัวกันได้ ในขณะเดียวกันก็เก็บกำลังหลักไว้ที่กรุงเทพเป็นกองหนุน พร้อมส่งไปช่วยในจุดที่วิกฤตที่สุด คือเป็นกลยุทธ์ที่พลิกโฉมการรบในยุคนั้นเลยครับ แล้วก็ทำให้สยามที่มีกำลังพลน้อยกว่าเนี่ยเอาชนะไปได้อย่างน่าทึ่งจริง ๆ โอเค พอเรื่องนอกบ้าน เรื่องสงครามเริ่มจะนิ่งแล้วใช่ไหมครับ ทีนี้ก็ถึงเวลาหันกลับมาจัดการเรื่องในบ้านกันบ้าง ก็คือการสร้างความแข็งแกร่งจากภายใน พระองค์ก็เลยทรงเริ่มวางรากฐานให้กับสังคมใหม่อย่างจริงจังเลย ทั้งเรื่องกฎหมาย ศาสนา แล้วก็วัฒนธรรม
หนึ่งในภารกิจแรก ๆ ที่สำคัญสุด ๆ เลยก็คือ การจัดระเบียบสังคมครับ เพราะตอนนั้นหลังกรุงแตกเนี่ยตัวบทกฎหมายเก่าๆ มันกระจัดกระจาย แถมยังขัดแย้งกันเองต่างหาก พระองค์ก็เลยโปรดเกล้าให้ทำสิ่งที่เรียกว่าการชำระกฎหมายครั้งใหญ่ จนออกมาเป็นประมวลกฎหมายฉบับประวัติศาสตร์ที่ชื่อว่ากฎหมายตราสามดวง
ต้องย้ำว่านี่ไม่ใช่แค่การเอากฎหมายเก่ามารวมๆกันนะครับ แต่มันคือการสังคายนาครั้งใหญ่เลย คือตรวจสอบ คัดเลือก จัดระเบียบใหม่หมด ก่อนกรองเอาสิ่งที่เหมาะสมกับยุคสมัย มาสร้างเป็นประมวลกฎหมายฉบับสมบูรณ์ฉบับแรกของกรุงรัตนโกสินทร์ ซึ่งกฎหมายฉบับนี้แหละครับ ที่กลายมาเป็นแกนหลักของระบบยุติธรรมของไทย ไปอีกเป็นร้อยปีเลย
ส่วนเรื่องวัฒนธรรมนี่ โห เรียกว่าเป็นยุคฟื้นฟูศิลปะวิทยาการเลยก็ว่าได้ครับ ทรงโปรดให้มีการสังคายนาพระไตรปิฎก ซึ่งมันไม่ใช่แค่เรื่องศาสนานะครับ แต่มันคือการรวบรวมองค์ความรู้และหลักศีลธรรมของชาติ ที่มันกระจัดกระจายไปตอนสงครามให้กลับมาสมบูรณ์อีกครั้ง แล้วก็ยังมีการรวบรวมวรรณคดีเรื่องรามเกียรติ์ฉบับที่สมบูรณ์ที่สุด บูรณะเวทโพให้กลายเป็นเหมือนมหาวิทยาลัยแห่งแรกของประเทศ แล้วก็มีเรื่องที่น่าประทับใจมากๆเลยนะ มีบันทึกไว้ว่า พระองค์ท่านเนี่ยส่งพระราชอุตสาหะเสด็จพระราชดำเนินด้วยพระบาทเปล่าเลยนะครับ ตามขบวนอัญเชิญพระศรีศากยมุนีจากสุโขทัยมายังกรุงเทพด้วยพระองค์เอง
แล้วทั้งหมดที่เล่ามาเนี่ย มันทิ้งอะไรไว้ให้พวกเราในยุคปัจจุบันบ้าง คำตอบก็คือ โอ้โห เยอะมากครับ แล้วก็ส่งผลมาถึงพวกเราแบบลึกซึ้งมากๆด้วย
ถ้าจะให้เห็นภาพชัดๆนะครับ ลองเทียบกันดูเลย ก่อนรัชกาลที่ 1เนี่ย สภาพบ้านเมืองเราเป็นอาณาจักรที่แทบไม่เหลือซาก ผู้คนแตกกระสานซ่านเซน กฎหมายก็สับสนวุ่นวาย แต่พอสิ้นรัชสมัยของพระองค์ ประเทศกลายเป็นปึกแผ่น มีเมืองหลวงที่สง่างาม มีกฎหมายที่เป็นระบบระเบียบ แล้วก็มีวัฒนธรรมที่ถูกฟื้นฟูจนกลับมาแข็งแกร่งอีกครั้ง
และแน่นอนครับ มรดกที่ชัดเจนที่สุด จับต้องได้มากที่สุดก็คือ ราชวงศ์จักรีที่พระองค์ทรงสถาปนานี้เอง ซึ่งก็ยังคงเป็นสถาบันพระมหากษัตริย์ของราชอาณาจักรไทยมาจนถึงทุกวันนี้
สุดท้ายนี้ก็เลยอยากจะชวนให้ลองคิดตามกันดูเล่นๆนะครับ เวลาเรามองไปรอบๆตัวเราทุกวันนี้ แล้วลองหาคำตอบกันดูว่า มรดกส่วนไหนของปฐมกษัตริย์แห่งกรุงรัตนโกสินทร์พระองค์นี้ ที่ยังคงปรากฏให้เห็นเด่นชัดที่สุดในสังคมไทย อาจจะเป็นกฎหมาย ศาสนา ศิลปะ หรืออาจจะเป็นกรุงเทพมหานคร เมืองหลวงที่เราใช้ชีวิตอยู่กันในทุกๆวันนี้เอง